สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่กำลังรับชมช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ งัวโคมแม่ลูกเมื่อวานนี่แหละครับนี่ครับถ่ายสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ ลูกอายุ สามถึงสี่เดือนครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียครับ สีแดงสดๆเลยครับ บือเรื่องย่านๆครับ แม่กับนมสีเต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับพี่น้องครับ แม่ลำโตยาวโค้งสางใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับโคมนี่เปิดไว้ที่ครับ ห้าหมื่นสองพันครับ ราคาเดิมครับ แต่มีโปรโมชั่นเมื่อนี้ครับบ่าวตึงจัดส่งฟรีอีกร้อยโลครับพี่น้องครับ โทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับงัวโคมแม่ลูกงามๆครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ ตัวแรกเป็นลูกเพศเมียครับ ลูกเพศเมียครับเป็นลูกผสมโตมากครับ เป็น lumpy skin หายเรียบร้อยครับบ่มีปัญหาครับ ถ้าเพิ่นเสียชีวิตย้อน lumpy skin ครับบ่าวตึงมีประกันให้ครับสองหมื่นบาทครับพี่น้องครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตัวนี้รับรองครับ บ่มีปัญหาครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเสียชีวิตจาก lumpy skin บ่าวตึงยอม จ่ายให้ครับสองหมื่นบาทครับพี่น้องครับ รับประกันให้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นหายแล้วครับ lumpy skin ครับ ใครสนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ประกันลูกให้ครับ ใครสนใจครับ ลูกอายุสี่เดือนครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นได้ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบครับ เป็นเพศดำหมดทั้งสองครับ งามแห้งครับงัวโคมนี่ครับไผมีหญ้าหลายๆครับ เอาไปใส่หญ้านี่ครับแม่เพิ่นอยากจอยแน่ครับ อัดหญ้าเขาหลายๆครับพี่น้องครับ อยู่นำบ่าวตึงมีแต่จอยลงจอยลงครับพี่น้องครับ มีแต่เฟืองครับหญ้าบ่มีครับ เฟืองกับหัวอาหารครับ ใครสนใจได้อครับเด้อโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับมื้อนี้ครับ ห้าหมื่นสองพันครับ ส่งฟรีร้อยโลครับ จัดโปรโมชั่นไปเลยครับมื้อนี้ครับ แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับจึงเชื่องครับ บ่าวตึงฉีดยาให้แล้วครับ ยาฆ่าพยาธิกับบำรุงให้แม่เพิ่นแล้วครับ นมสีเต้าครับ ถกถอนบ่มีครับ ยังแต่เปลี่ยนเข้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับแม่เพิ่นครับ ได้ขายก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้แน่นอนครับพี่น้องครับ โคมนี่ครับห้าหมื่นสองพันครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับพี่น้องงัวงามเนี่ยครับ เบิ่งครับ สวดส่งเพิ่นครับ บือลึงย่านๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ รอบต่อไปให้พี่น้องผสมเทียมมาเลยครับ อีกบ่โดนครับ เดี๋ยวก็ฮอดรอบขึ้นของเพิ่นแล้วครับ ใครสนใจครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรหาบ่าวตึงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับ มีประกันลูกให้นำครับคลิปนี้ครับ ประกันลูก สองหมื่น บาท ถ้าตายย้อน lumpy skin ครับ นอกนั้นบ่ได้รับประกันครับ แต่ว่าบ่าวตึงว่าลัมปีสกินหายเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆครับ ลูกครับ สีแดงสดๆครับ หนังหุ้มแล้วครับพี่น้องครับลูกครับ หนังหุ้มเรียบร้อยครับบ่มีปัญหาครับ เบิ่งครับอายุสี่เดือนครับสามถึงสี่เดือนครับลูกครับ โอ้งามแห้งครับลูกครับเพศเป็นเพศดำครับ ให้ลูกดีครับงัวแม่นี่ครับ ขนาดเพิ่นสมโตมาได้นี่ครับ บือลึงย่านๆเลยครับ ใครสนใจครับ เอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกได้ครับโคมนี่ครับอายุ อนาคตไกลแน่นอนครับแม่ลูกโคมนี่ครับ นาซื้อนาเลี้ยงแห้งครับห้าหมื่นสองพันครับมื้อนี้ครับส่งฟรีร้อยโลครับ เพิ่งดูเพิ่นครับหายแล้วครับพี่น้องครับหุ่มแล้วครับ บ่มีตุ่มครับ เป็นห้อยหนังหุ่มนะครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกครับ ที่สำคัญคือเป็นเชื่องๆครับลูกครับ โอ้เชื่องแห้งจับได้บายได้ครับ เป็นตาฮักแท้อีหล่าพุ่นเนี่ย เป็นไงครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงนะครับ ว้าวโหครับ ซื้อไปกินยานะครับพี่น้องครับ แต่สิโตอยู่น้ำเบาตึงกินแต่เฟื่องครับ ห้าหมื่นสองพันครับ ส่งฟรีร้อยโลครับ อันนี้แม่เพิ่นครับ โครงสร้างดีครับ มาอยู่น้ำเบาตึงข้าวเดียวครับเห็นสี่โค้งแล้วครับ บ่มีหญ้าครับพี่น้องครับ ใครมีหญ้าหลายๆครับ เห็นคลิปบ่าวตึ๋งแล้วครับเอาไปเลี้ยงซอยบ่าวตึ๋งนะครับ บริการส่งฟรีร้อยโลครับ ฉีดยาให้แล้วแล้วครับแม่ครับ ยาบำรุงขาพยาธิเรียบร้อยครับ บ่มีปัญหาหยังครับ นี่ครับหน้าตาครับ ยังแต่อัน เปลี่ยนเข้าให้ครับ เข้าบ่ทันเปลี่ยนครับ หัวเชื่องๆครับ บ่าวตึงฉีดยาเมื่อวานอยากตื่นบ่าวตึงนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับโอ้โหครับ ดมกลิ่นก่อนให้เพิ่นดมกลิ่นเจ้าของ เบิ่งเล็บครับเล็บครับ ดีหมดทุกอย่างครับงัวโคมนี่ครับน่าซื้อน่าเลี้ยงแห้งครับใครสนใจครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับ โทรมาหาบ่าวตึงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามเรื่อยมาครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับ ให้กำลังใจเรื่อยมาครับบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับว่าแต่เข้าไปเบิ่งให้บ่าวตึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ สวัสดีครับ